สวัสดีค่ะ วันนี้มาปล่อยมีดสามชุดนะคะ เป็นชุดไม้พยุงนะคะ มาดูความยาวของมีดแต่ละเล่มกันนะคะ พร้อมฝักนะคะ ตัวนี้เล่มที่หนึ่งนะคะ จะยาวอยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้ว ใบกว้างอยู่ที่ สองจุดสาม สันหนาจะอยู่ที่ เจ็ด มิลนะคะ ด้ามจะอยู่ที่ เจ็ด นิ้วนะคะ ดูกันชัดๆนะคะ งานหนักลุยได้เลยนะคะ มีดบิ่นมีดหักด้ามแตกนะคะ ทุกกรณีค่ะตลอดการใช้งานนะคะ รับประกันให้เปลี่ยนเคมให้เล่มใหม่ทันทีนะคะ ถ้าซ่อมไม่ได้ มีดทางร้านเรานี้ใช้งานจริงทุกเล่มนะคะ จะเป็นไม้พยุงทั้งชุดนะคะ ตัวนี้ปล่อยออกอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย ส่งฟรีนะคะ ปกติชุดนี้จะอยู่ที่ สามพัน นะคะ ถ้าเป็นมีดยาวถึงขนาดนี้นะคะ แต่วันนี้จัดโปรให้อยู่ที่ สองพันสี่ร้อย ส่งฟรีค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจทักแชทหรือ add LINE ได้เลยนะคะ
ใส่แต้ม
เล่มที่สองนะคะ ตัวนี้จะเป็นพร้อมฝักเหมือนกันนะคะ เล่มที่สองความยาวของมีดจะอยู่ที่ เก้าจุดเก้า ใบกว้างอยู่ที่ สองจุดแปด สันหนาจะอยู่ที่ หก มิล ด้ามจะอยู่ที่ หกจุดสอง นะคะ เป็นชุดไม้พยุงเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ปกติขายอยู่ที่ สองพัน นะคะ วันนี้ไม่ขาย สองพัน นะคะ ขายอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ส่งฟรีค่ะ เวลาล็อกมีดให้อยู่ฝักนะคะ ตบหน้าท้องนิดนึงนะคะ มันก็จะอยู่นะคะ เขย่ายังไงก็ไม่หลุดนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ส่งฟรีค่ะ เอาไว้สับกระดูกหมูหรือว่า กระดูกวัวได้นะคะ หรือ กิ่งไม้ที่ไม่ใหญ่มากนะคะ ใช้งานได้เลยนะคะ ตัวนี้เล่มที่สามนะคะ ตัวนี้เป็นมีดเล็กนะคะ แบบพกพานะคะ ไม่ใหญ่ไม่เล็กมาก ตัวนี้จะอยู่ที่ ห้าจุดห้า นะคะ ใบความยาวของมีด ใบกว้างจะอยู่ที่ หนึ่งจุดหก นะคะ สันหนาก็จะอยู่ที่ สาม มิลค่ะ ด้ามจะอยู่ที่ ห้า นิ้วนะคะ ตัวนี้ จะเป็นพร้อมฝักไม้พยุงเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ปล่อยออกอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะคะ ลูกค้าสนใจทักแชทหรือ add LINE หรือโทรสายตรงได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สาม นะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่อุดหนุนทางร้านนะคะ รับประกันตลอดการใช้งานไม่มีวันหมดอายุนะคะ ขอบคุณค่ะ